ลาลาลา โปรดติดตาม ว่าฉันเป็นใคร วันนี้มาเป็นเด็กนะคะ โอ้ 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 ลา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  โปรดติดตามว่าฉันเป็นใคร โอ้ยวินแล้ววินแล้วเมาแล้ว เหยียบเบรกเหยียบเบรกอะ โอ้ จากเป็นเด็กหน่อย
บ้านอย่างนี้แหละ
โอ้บ้านสวย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะว่าหลังคาชอบหลังคาอย่างนี้
อ่าเขาเรียกว่า
นี่หลังคา
เจ็ดพี่น้อง
หนึ่งสอง
บ้านเจ็ดพี่น้อง นะฮะบ้านสวย
พี่พี่น้องเออ
เจ็ดพี่น้อง เจ็ดพี่น้องนะพี่น้อง
อืม
บ้านเจ็ดพี่น้อง
ถ้าอย่างนั้นพี่ไม่เอาเด้อหนึ่ง
วันนี้นัดกิ๊กไว้นะคะ กิ๊กว่าจะพาล่องเรือ อยากได้ขั้นใดเลือกเอาเลยเพิ่นว่า กิ๊กว่าเลือกเอาเลยจะถอยให้คนละคันเพิ่นว่า เว้ยใจดีให้กิ๊ก เลือกได้พี่เลือกได้มาเลือกก็ได้ ไปเลือกเอาเบิดก้อนได้หนิมาว่าเร็วได้ นั่นน่ะ แต่งเสียผ้ามาพร้อมบนเด้ ให้ล่องเรือ หาลักกับผู้บ่าวกับมือแรก เอาพออใบบ้านก่อน อยากได้คันไหน เลือกเอาเด้อพี่น้อง แต่คันงามๆ ท่าเรือน้ำโซดนะคะ สโมสรท่าเรือ เรือผู้บ่าว คันนี้นะคะ กำลังจะพากันเอาลงทะเล เตรียมล่องซัมเมอร์นะคะ เราจะไปล่องเรือสปีดโบ๊ทกันนะคะ ผู้บ่าวเดี๋ยวลงทะเล มีแต่ลำใหญ่ๆ